ต่อมาค่ะสำหรับสาวๆที่มี budget ต่ำกว่า สามร้อย บาทต่อ หนึ่งแผ่นนะคะ ก็คือแนะนำนี่เลยค่ะ Medileen KOR นะคะ Medical Skincare Solution from Korea <laughs> ก็ไฮโซมากตรงที่เขาเป็น Medical Skincare คือแบบเป็นสกินแคร์ทางการแพทย์ มั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์ได้เลยว่าแบบปลอดภัยจริง แล้วก็เห็นผลจริงอะเพราะเป็น medical อะคือชอบตรงนี้แหละ และที่สำคัญซัมซุงซัมซุงเกี่ยวอะไรทีวีหรือเปล่าไม่ใช่นะคะเขาบอกว่ามันเหมือนกับซัมซุงอะบริษัทประกันซัมซุงรับประกันยาก็เลยเฮ้ยโอเคอะเพราะว่าเกาหลีอะไรยิ่งใหญ่สุดละอะไรที่สู่สายตาชาวโลกก็คือซัมซุงถูกต้องนะคะ Chitosan Chitosan facial mask Chitosan คืออะไรไม่รู้ แต่ก็บอกว่า Chitosan เนี่ยคือเขามีคุณสมบัติในการที่จะดูดซับสารพิษต่างๆนั่นเองค่ะ แต่ชอบมากสำหรับ medileen ก็คือเวลาเวลาที่เรามาสเข้าไปเนี่ยคือเขาจะดูดซับสารพิษก่อนตอนแรกพอดูดซับสารพิษออกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีสารบำรุงของเจ้าตัว medileen เนี่ยเข้าไปบำรุงผิวของเรานั่นเอง ไม่อยากจะพูดว่าซื้อมาหลายกล่องมาก แล้วกล่องหนึ่งมันก็มีมันมีสี่แผ่นอ่ะเออมีสี่แผ่นกล่องหนึ่งราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะคะก็ถือว่าโอเคเลยอ่ะเออราคาราคาก็แบบไม่แพงเกินไป แล้วก็สมเหตุสมผลนะคะ แล้วที่สำคัญคือแบบไม่แพ้ไม่อะไรเลยอ่ะเออมันโอเคอ่ะชอบรู้สึก love นะคะ เพราะว่าแหมซัมซุงก็การันตีขนาดนี้แล้วแล้วแถม made in Korea เราก็แบบมั่นใจได้อยู่แล้วปะแต่ทีเนี้ยคือเราจะงงว่าอ้าวทำไมมาสมันมีสองส่วนล่ะเออสั่งก๋วยเตี๋ยวแยกน้ำแยกเส้นหรือเปล่าถูกต้องค่ะแผ่นมาสก็จะอยู่แบบแห้งๆแบบนี้นะคะแล้วก็ส่วนตรงเนี้ยมันก็จะเป็นน้ำนะคะแต่อย่าคิดว่ามัน work มากเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยสมมติว่าดันมีอะไรปนเปื้อนมาในมาสเราก็อยู่ในน้ำแบบนี้นะคะก็จะทำให้คุณภาพของน้ำเนี่ยมันอาจจะเสื่อมได้ก็เป็นไอเดียที่ดีมากซึ่งแบบอย่าชอบมากแต่หญิงแย้ฉลาดน้อยมากค่ะครั้งแรกที่ใช้คือไม่ได้ไม่ได้ไม่เคยดูรีวิวอะไรจากไหนเลยครั้งแรกที่ใช้ตัด ตัดเสร็จปุ๊บอ้าวแยกน้ำแยกเส้นนี่นาทำไงดีอะแล้วปรากฏว่าแยก็เลยเพิ่งไปเปิดรีวิวอ้าวแล้วเห็นจิ๋ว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 เอ่อจิ๋วจิ๋วก็รีวิวก็เลยเพิ่งรู้ว่าเขาต้องใช้วิธีนี้ก็คือ ตรงเนี้ยมันจะมีมันจะมีเขียนตัวเล็กๆว่า push ที่แปลว่าผลักแล้วก็เออผลัก <laughs> อะไรคือผลักโอเคแล้วตอนหลังก็เลยเออเริ่มเริ่มฉลาดขึ้นรอยหยักสมองเริ่มทำงานนะคะเราก็ใช้วิธีนี้แล้วก็ดันไปหนึ่งเห็นปะปุ้งน้ำแตกยัง น้ำมันก็จะแตกเข้าไปอยู่ในแผ่นมาสแห้งๆของเรานั่นเองค่ะ ดีปะ ดี ไอ วาย นิดนึง ไปโดยง่ายนะคะสนุกสนาน เรียบร้อยล้างหน้าแล้ว <laughs> อ่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะเนี่ยพอน้ำมันเต็มแผ่นปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อยฉีกแล้วก็มาใช้นะคะเขาจะมาเป็นตะข่ายแล้วก็มีผ้านะคะเราก็เอาผ้าทิ้งแล้วตะข่ายมาโปะหน้า <laughs> ไม่ใช่เราเล่น คือเวลาจับมาอันนี้จะรู้สึกเลยว่า เหมือนเป็นไข่ขาวอะคือแบบเยิ้มเลยอะเออชอบมากเพราะว่ายิ่งเยิ้มนะพูดเลยว่ามันจะช่วยในเรื่องของริ้วรอยได้เป็นอย่างดีแต่ถามว่าช่วยในเรื่องริ้วรอยแย่ได้ไหมคือยังไม่มีไงก็เลยยังไม่รู้ว่ามันช่วยได้หรือเปล่าแต่เห็นคนเขาก็ชมกันเยอะนะว่ามันช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่สำคัญนะแย่รู้สึกได้เลยว่ามันเป็นตัวมันเป็นตัวเดียวเลยที่ยาใช้แล้วแบบเฮ้ยหน้ามันขาวขึ้นจริงอ่ะเออมันเป็นเพราะว่า มันเป็นเพราะว่าคือเหมือนเขาไปแบบดูดซับสารพิษต่างๆก่อนบำรุงไงเออพอมันดูดซับสารพิษเสร็จแล้วใช่ปะมันก็ทำให้หน้าของเราไปขาวขึ้นได้อะไรอย่างงี้โอเคเข้าใจรู้เรื่องปกติบางทีเราใช้ถ้าเกิดว่าแผ่นมันออกแบบมาไม่เหมาะนักอย่างเงี้ยมันกระเดิดได้นะส่วนตะข่ายนี่นี่เลยฮะชโลมร่างกายฮะจริงๆทิ้งไว้เลยแล้วก็แนะนำนิดนึงนะคะว่าให้มาสก่อนนอนดีสุดนะคะเนี่ยคือความรู้สึกมันดีมากอะชุ่มฉ่ำแล้วมันก็นิ่มตัวมาสมันนิ่มโอ๊ยไปหาซื้อมาใช้ด่วนจริงๆเพราะว่าบอกเลยว่าให้สิบเต็มสิบเลยอะเออให้เก้าก็ได้เพราะว่าแกะยาก <laughs> คือไม่เคยใช้มาสหน้าที่เป็นชีตเป็นแผ่นแบบเนี้ยที่ไหนแล้วประทับใจเท่ากับ medileen จริงๆอะโอ้